เออ นี่ไหนมันเฉยๆเนาะ ใช่ไหม เอาเลย ทอดเลย ปล่อยมันปล่อยมันมาดิ
นาทีเดียว
น้อยทำเป็นซีโร่แล้ววะ เนาะ
โอ้เฮ้ยมันแก้ตัวสำเร็จเลยเฮ้ย แม่งทำผลงานได้เช่าด้วยเฮ้ยตัวสองไอ้นี่หนึ่ง
ปลาเข้าสวิงก่อนค่อยว่ามัน
เออน้องมีแต่คนบุหรี่เออ
มันสั่นแต่ตัวเองเนี่ยใส่กันยาวใส่กันสั้นนี่ ฟ้าอยู่ไม่ไม่ลองยืดหน่วย ไม่รอบสองเจ็ดอะฟ้า
มันยังวายอยู่นี่เลย
นะ
ยังพอมีตัวอยู่เลาะฟังอยู่
ต่อสองต่อสอง นี่จะได้เออ ต้องสับใหญ่สับหน่อยเลย มุมมันห่างดูเนาะ เขามันเข้าทางนี้ติด
ขาถอย เสร็จไปแล้ว
เล่นเนี่ยหนึ่ง จึกจึก
อืม
เล่นเบา
โอ้ยมันโดนนี่หามเอ้ยเงียบตั้งตั้งเอาเลย เออนี่เต็มปากเลยเฮ้ โอ้ยก๊อฟไปกี่โลก๊อฟไปเป็นห้าหกตัวเลย มันโยนอย่างเลยแม่งโยนโยนไปหนาพวกกู แม่หมกขืนขืนเลยหรือมัน ไม่เฮ้ย นั่น
อ่อนไปไม่ได้ไงวะอ่อน
เออวันนี้มันรับไม่ไม่ติดไม่ติดคุณเลยวัน
วันนี้กู มุดหลายโพดว่ะเอ้ย นี่ ก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วตกปลา
สวิงไม่ค่อย ตั้งครับ
พลาดนะพลาดนะ
เอาไปตั้งต้นเสมียงนะ อือถึงอือเห็นอือเลยเนาะ
กล้องดับ
หน่ยกล้องดับไหม ไม่ดับหรอก
จากไอ้มองเห็น
มันมันได้นานอยู่
แดดมันส่อง
ปลาไปกิน
มันเอาตัว
เอาตัวเลย
เออ ไม่ได้ แดด ห่าง
เข้าเปล่า เข้าเปล่า
ไม่กินเลย
ตั้งเลย
อ่อนอ่อน
นี่เข้าปากโอเคเฮ้ยนิดเดียวเด้อเหยื่อนิดเดียวเด้อ
โอ้นั้นวันนี้นั้นแม่
เฮ้ย
กูว่า
วันนี้กูเหยื่อนิดเดียว
มาแล้วเว้ย
ไม่เก่งนะวันนี้เคยดูนะ ฮอตจริงเลย หลังจากห่างหาย
จากวงการ
จากแมตช์ที่แล้ว
ฮะ
เจ็ดนัด
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
มาล่างแค้นเดี๋ยวนี้ เห็นไหม
พี่เอากาแฟเนี่ยมี
นั่น
ฮะ
มาล่างแค้นใช่ไหม
มาแก้แค้นคืน
แก้แค้นเลยเนาะ
มาขอแก้มือด้วย
ดึงให้ ที่ให้ตื่นได้ไม่ไรวันตื่นได้ไหม
กินขอนอนใช่เลย กินขอทาง
เออ วิ่งหนีให้มันเฉยๆหรอก กูหลีกทางให้มัน
เฮ้ย ยอมแพ้นั้นเหรอวันนี้เฮ้ย
มาแก้แก้แก้
บอกเราอยากโต้ใกล้
ฮะ
บอกเราอยากโต้ใกล้อยู่ดับเบิลแล้ว
มึงมึงต้องพูดได้นั่นหลังจากแมตช์ที่แล้วผม
อย่าอยากไปเรียก
แก้ตัวครับแก้ตัวครับเบ็ดที่แล้วไม่ได้ปลา
แมตช์ที่แล้วผมทำบ้านครับ
ไอ้แบบปั้นใหญ่แล้ว มันหาเดียว จะอ้อยปั้นใหญ่แล้ว
เราจะไม่ให้กระทบกระเทือน ได้ไหมเมื่อกี้ได้อยู่เนาะ ตัวเมื่อกี้
ได้ ก็โดนตอนถอนเนี่ยพี่ ถ้า
สุดหมด ไปแล้วจ้า เอามองไม่เห็นทุนซ้ำอีกบ้านนี่กู
โอ้โห มองมองไม่เห็นเว้ย พอมันหนาๆเลย
เนี่ยนะ
โอ้โหมองไม่เห็นเลย
เนี่ยตั้งไว้หอเอฟเฟล
แม่แกเห็นตะหนุ่มซับแกจะสะใจ
เอาเฮ้ย
นั่น
มันฮอตที่เฮ้ยดาบวันนี้เฮ้ย
โอ้ให้มันเป็นพระเอกเลยให้มันนี่เฮ้ย
โอ้ย
ปล่อยมันปล่อยมันมาดิ
เก็บตกมาจากแมตช์ที่แล้วอ่ะ
ปล่อยดึงเหรอ
มีแค่อ่อนเลยอ่ะ เข้ากัน
ซัมซุงซัมซุงแก
ฮอตฮอต ฮอตจริงฮอตจริงเขาฮอตจริงมันนี่
มันนั่งข้างพี่หนุ่ยเฉยๆ มันกดดัน
สู้เหยื่อเก็บไม่ได้ แต่ ป่าลูกหมาปวด
มันเข่าดีแต่มันรุด
วันนั้นป่ามันมีนั่นดา มันไหลเร็วปวดมัน มีตรงนี้
เอาเฮ้ย
สี่โมงไหมนั้นประมาณเปล่าแค่นี้นะกูไปหานะ
รุดขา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 ดรุดรุด
นั้นนะกูไปหาได้นั้น
ฮะ
สี่โมงไปหา
ปลาไทยเอาปลาไทยไปเร็ว
ใช้ฟัง
หางยาวมาเลยเด้อ เดี๋ยวหางยาวไปแล้ว
ฮะ มันอยู่ในรูป ไปไม่ถึง
ตกสามหกเอง
อยู่ห่างกันโพด
โอ้แปดเจ็ดแปดเลย
ไอ้เพชร แกเขาบอกเขาบอกกระต้องเวมาแล้วครับเต็มปาก
เท่าไหร่ตัวกันเนี่ยเนาะไปเรียนก็ไปตังเนาะ
เดี๋ยวไปหกเจ็ดเลย
แกม มึงคิดยังไงที่ว่าราคาราคาอีกรอบหนึ่ง
เอ๊ะ
นั้นเห็นใจกูได้ได้ปลาตัวเดียวอยู่เลยวันนี้นั้น
จมไปไหนหายแล้วเหรอ
อะไร
โอ้ยที่ไหน
ช่วยกันตักปลากันวะ
โอ้ยทำกี่เลย
มองไม่เห็นทุนกูเฮ้ย เงาไป
โอ้ย เป็นเห็น
มึงหารู้มึงกูตรงนี้ก่อนไปเลย
เฮ้ยใครใหญ่นี้ลองกูตัวมึงเสียวนั่นเลย
ผสมเหยื่อก่อน
พักผ่อนแข้งด้วย พักผ่อนแข้ง
มันหนุนมันดูแต่โดนหนุน
โอ้หลุด หลุดเหรอ มันมันรูดเดี๋ยวมันรูดมาขั้นเหรอเนี่ย เกาะขั้นอยู่
ก็คาดเลย
เกาะขั้นเนี่ยมันอยู่ดี แต่ขอเขาขั้นเลยลังไปเลย
ของใครทุนยาวครับทุนยาวใคร
แต่นุกมัน ใช่ไหม
โทษเด้อ
นั่นน่ะนั่น นู่นแบบนู่นนั่นนู่นใครวะ คนกลับ
โทษนะครับโทษนะครับ
กากาก
หลุดแล้ว
เงียบคนเลย
ครับ
โดนเขาหรือเปล่าวะ
จับกัน จับกัน
คนละตัวคนละตัว
ดูดู มางัดมา แตบด้วยโดนแตบโดนแตบ
ออนโต๊ะอะไรก่อน ออน
ฮะ
โต๊ะอะไร
คันยี่ห้อเดียวกันด้วย หกสาม
มางัดมา
เออ
เออมันรู้จะวิ่งเข่ากันอีกกับพ่อตาอยู่
เออมีโต๊ะอะไรวะ
ล้านเว้ย
ฮะ
มันล้าน
มา
ต้องเอากัน
เจอตะบอง เจอตะบองนิรภัยมาสิ
โอ้ตายขอบคุณครับ
เออมาพอกันมีกำลังใจยืดหนึ่งเลยแม่
อ้อนมึงบอกว่าอะไรอ้อน
ฮะ
มึงบอกว่าอะไร
บอกว่าอะไรนะ
ระยะละตัวไม่ใช่นี้
เออกูว่างั้นเลย เฮ้ยสามหกยังไม่ได้เลย สงสัยจะได้ออกเจ็ดสองเลยได้แต่ตัวนี้
เจ้าก็อ่อยนั่นอีกมี
นะ
มีเปลี่ยนหนึ่งไหม
ไม่มีดอก
ต้นไปไหนล่ะต้น
อะไรอย่างเงี้ย
มันหนาเข่าปากมันคอตูด
ท้องน้องเขาได้ยินเขามาคืน
นี่คือการนี่คือเลิกงานไหม เลิกงานไหม
พอขึ้นยก ยกขึ้นเอาเลยนะ
ยกเลย
ถ่ายเลย ถ่ายยังเหรอ ไม่ต้องทำไมเลย ถ่ายถ่ายวิดีโอไป